สุขีมันเสมอมันเครือไม้ความเจ็บยาสิไลความไข่ยาสิมี กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม มื้อนี้สิมีเมนู ตำป่าตำป่าพี่น้อง ตำใส่หมากหอย หอย ใส่หอยใส่หน่อไม้ ผักเกษตร มีสตอน้ำพี่น้องจ้า ขนมจีน ผักบุ้ง มาโซยกันด้วยพี่น้อง ผักบุ้งกรอบๆใหม่ๆเขาแม่ป้าเพิ่นเก็บมาแต่สวนเพิ่นใหม่ๆอย่าพี่น้องจ้า ผักบุ้ง คำเด็กแหกหมาน อืม มีทั้งหน่อไม้ทั้งหอย สตอ อืม มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เมนูตำคือเก่าเมนูประจำช่องพี่น้องจ๋า อืม น้ำปลาร้านัว หัวหอย เมนูส้มตำเนี่ยเป็นเมนูที่แบบว่า กินซุมื้อก็ได้เนาะพี่น้องจ้ะ กินบ่เบื่อบ่รู้เป็นหยัง มื้อใดบ่กินไปเบิ่งคลิปหมู่ ไปเบิ่งคลิปเพิ่นกินก็อยากนำเพิ่นอีกโอ้ย เห็นคลิปเพิ่นกินตำบักหุ่งก็น้ำลายไหลนำอีก ยามใดก็แซ่บ มื้อนี้บ่มีผักขาเด้อพี่น้อง ผักขาบ่มี บักหอยเต็มเลยพี่น้อง สตอก็เม็ดบักใหญ่ น้อง เม็ดสตอ มีพี่น้อง เอฟ ซี ทางประเทศลาวเพิ่น เพิ่นถามเข้ามาหลายมื้อเลยนะเนาะพี่น้องจ๋าว่าอัน ที่ว่าไป เป็นเนื้องอกในเต้านมน่ะมันเป็นอาการจังใดเพิ่นว่าเว้าให้ฟังแหน่ เพิ่นถามมาน่ะหลายมื้อเลยเนาะพี่น้องแต่ก็บ่ได้บ่มีเวลาสิได้เว้า ก็เลยสิมาเว้าให้ฟังเนาะพี่น้อง ว่าเป็นเนื้องอก ในเต้านมมันเป็นอาการจังได อยากรู้ว่ามันเป็นอาการจังได มันเป็น เนื้องอกหรือว่าเป็น มะเร็งเต้านมอะไรอาการแรกๆมันเป็นจังไดเนาะ เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟัง เพราะว่ามีพี่น้อง เอฟ ซี ทางประเทศลาวเพิ่นถามมา เพราะว่า สะใภ้ลาวเป็นเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปผ่าตัดมาได้ประมาณได้ได้ปีนึงแล้วมั้ง แรกๆมันก็จะมีอาการแบบ เจ็บเจ็บจี๊ดๆเจ็บแบบบ่เจ็บแห้งหรอกแต่เวลาเฮา ไปสัมผัสหรือว่าไป ต้องไปอิหยังมันล่ะมันสิรู้สึก ว่ามันเจ็บอยู่หม้องนม แล้วอัน พอเอามือไปลูบๆลูบๆเบิ่งไปคลำเบิ่งน่ะ มันจะรู้สึกหลายว่ามันเป็นก้อนดิกๆนิดนึงหรอกอืม ก้อนบ่ใหญ่เป็น ก้อน อันนั้น ก้อนน้อยๆอ่ะ บ่ทันได้ใหญ่พี่น้อง ไปคลินิกบ่ได้มาโรงพยาบาลนะพี่น้องไปที่คลินิก เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็บอกว่า มันน่าสิเป็นก้อนซีสต์ อิหยังสักอย่าง เพิ่นว่า ก็เลย ถ้าเป็นก้อนซีสต์มันก็บ่ได้อันตรายอิหยัง ก็เลยอยู่มาตั้งเป็นปีสองปีแล้วก็ เจ็บ เป็นช่วงๆอ่ะ อืม ผ่านมาได้ปีนึงปีกว่า รู้สึกว่าเจ็บแฮง เจ็บจนแบบ นอนทับกับอะไรอ่ะนอนตะแคงกับอะไร ไม่ได้สินั่ง นั่งยองๆซักผ้าอิหยังสินะ หัวเข่ามันมาโลนก็สิเจ็บพี่น้อง ก็เลยตัดสินใจไปโรงพยาบาล หมอเพิ่นก็เอ็กซเรย์เบิ่ง เพิ่นก็เห็นแล้วว่ามันเป็นก้อนนั่นล่ะ แต่ก็บ่รู้ว่าเป็นก้อนหยังเพิ่นบอกว่า สิ สิว่าเป็นก้อนเป็นมะเร็งก็บ่ทันรู้เพราะว่าต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ อืม เพิ่นก็เลยนัดไปสองเทื่อสามเทื่อหมอนัดไปไปอัลตราซาวด์ไปอีหยังเบิ่งเนี่ย แต่ก็รู้ได้ว่ามันเป็นก้อน แต่เพิ่นก็ยังบ่รู้ว่ามันเป็นก้อนอีหยังอะ ต้องเอาชิ้นเนื้อไปตรวจ ป้าไปผ่านมาเป็นปีกว่าเนาะพี่น้องก็ย้อนย่านนั่นล่ะเออบ่อยากรู้คงบ่เป็นหยังดอก ย่านได้ผ่าตัดย่านได้ตัดนมออกอีหยังเออคิดหลายๆอย่างก็เลยโออยู่บ่ไหวอยู่บ่ไหวเล็บไปที่นี่เล็บขึ้นเรื่อยๆ หมอเพิ่นก็เลย นัดตั้งหลายเทื่อนั่นแหละ เพิ่นก็เลยให้เฮาตัดสินใจว่า ถ้าอยากรู้ว่าก้อนข้างในมันเป็นอีหยังก็ต้องเอาชิ้นเนื้อออกมาตรวจ ถ้าเป็นมะเร็งก็สิได้รักษาได้ทัน มันสิบ่ได้ลามหลาย หมอเพิ่นก็นัด ไปเซ็น เซ็นใบอิหยังที่ว่าผ่าตัดนั่นล่ะบ่รู้ใบอิหยัง ไปเซ็นใบแล้วเพิ่นก็นัดมื้อให้เฮาพร้อม งดอาหารพร้อมร่างกายเฮาแล้วไปผ่า ผ่าเอาเนื้องอกออกมาพี่น้อง บ่ได้ตัดนมออกนะผ่า ผ่าเอาเนื้องอกออก ผ่าออกมาอัน เจ็ดเส้นหรือว่าหกเส้นนั่นล่ะเจ็ดเส้นมั้ง ก่อนบักงา นั่นแหละพี่น้องถ้ามีอาการแบบนี้นะ ฝากไปหาหมอเด้ออย่าสิปล่อยไว้เด้ออันตราย แฮง แฮงปล่อยไว้คันว่ามันเป็นเนื้องอกเป็นใหญ่หลายเช่นก็แผลเฮาก็ใหญ่เฮาก็จะเจ็บหลายพี่น้อง คันเฮาไปแต่แรกน่ะอัน ก้อนเนื้อมันบ่ทันได้ใหญ่นะมันก็แผลเฮาก็สิน้อยมันก็จะบ่เจ็บหลาย นี่แหละพี่น้องที่อยากรู้ มันมีอาการแบบนี้พี่น้อง อาการมันก็จะเป็นแบบนี้เริ่มแรก ไปคลิปหน้า จังสิมาบอกให้ฟังว่า ผ่าตัดมันเป็นจังได เดี๋ยวมันเจ็บหลายบ่เดี๋ยวมันต้องมารักษา พักฟื้นโดนบ่ จังเฮ็ดงานได้เดี๋ยวสิมาบอกให้ฟังอีกคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้า ถ้าพี่น้องท่านใดอยากรู้ก็ ติดตามในคลิปหน้าเนาะพี่น้องคลิปต่อๆไปพี่น้องจ้าแล้วจะมาบอกให้ฟัง คลิปนี้ก็สิขอลาตัวไปก่อนเนาะพี่น้องคลิปมันยาวแล้ว พ้อกันใหม่ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขทุกคนจ้าไปเด้อจ้าสำบายดี